กองหลังที่ โอ วี อาร์ เยอะสุดในปัจจุบันครับอเล็กซานโดเนสตาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามเลยนะครับตัวแรกแต้มเนี่ยส่วนทางกับ โอ วี อาร์ เลยเพราะแรกแค่แปดร้อยก็ถ้าเทียบกับเคเลนี่เนี่ยถูกกว่าแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับคิงเนี่ยก็เดี๋ยวไปลองกันว่ามันจะเก่งกว่าคิงเยอะหรือเปล่านะเพราะว่าแต้มเนี่ยมันถั่วๆกันเลยมันใกล้เคียงกันนะครับไปสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop มาครับสำหรับเนสต้านะครับตัวนี้ โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับสำหรับเป็นส้มพลังงานให้มาสี่ดาวกับแต้ม skill up เป็นการมงบอลมาแล้วก็พลังแฝงครับมีเน tackle มาให้ work rate ปานกลางสูงนะครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลกรัมนะก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแต่ว่าเรื่องของความเร็วเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะเอาจริงมันก็อารมณ์เดียวกับคิงเลยอะก็คือไปได้เร็ว speed ไปครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเลยแต่ว่า speed ต้นเนี่ยก็จะช้าหน่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดการจ่ายบอลครับส่งใกล้ส่งไกลการมองจ่ายดีกว่าคิงนะครับแล้วก็เรื่องของความว่องไวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเหมือนจะน้อยกว่าคิงนะแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมมันก็ตามมาตรฐานอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับผมคิดว่าจังหวะพลิกตัวเนี่ยมันก็น่าจะทำได้โอเคอยู่ส่วนเรื่องของเกมรับครับจุดเด่นจุดหลักเลยค่าพลังดีมากสองร้อย up เกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะการกบตัวการ tackle แบบยืนแล้วก็การรับรู้นะเพราะได้บวกเกี่ยวกับทีมแบดไปด้วยก็เลยเป็นสองร้อยสามนะครับการกระโดดกับการมงให้มาก็ถือว่าเวอร์มากเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยผม up เป็นแต้ม skill การมงมาด้วยถึงส่วนสูงตัวนี้จะไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแต่ว่าก็น่าจะมงได้ดีนะทำเป็นเล่นความแข็งแรงครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะแล้วก็จะมีเรื่องของความก้าวร้าวครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับก็จะแสดงผลในโหมด Manager นะครับสำหรับใครที่สาย Manager เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเข้าบอลโหดเข้าบอลดุขนาดไหนนะสำหรับเนต้าก็เดี๋ยวไปลองกันครับสำหรับแผนของเราก็จะเป็นแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับก็จะมีการรับด้วยเนาะว่าจะได้มาช่วยเล่นเกมรับไงแล้วก็จะมาดูเลยว่าเนต้าเนี่ยมันจะไหวไหมกับกองหน้าสมัยใหม่ของเกม FCMobile ไปครับมาครับสำหรับคู่ต่อสู้พาเลตนะครับพาเลตนี่กองหน้ามีเบลเบเซม่าแรดฟอร์ดแล้วก็กาลินชานะครับมาคิซิโออ่ะจ่ายมาตรงนี้เบลยังไงครับแทงช่องมาแต่ว่านี่ไงโอ้โหจิ้มไปดิมาถึงก็โชว์เลยเนต้าครับสุดยอดไปครับเอ้าผมกดจ่ายแล้วมันกดไม่ติดครับยังได้อยู่ กุลิตให้มาครับเปเล่เปเล่จะยึกยักมาหนึ่งทีแล้วก็แทงช่องมาที่ตีซอนตีซอนจะเล่นเชงอุ้ยจานฟาวหรือเปล่าเมื่อกี้มีโดนแซนะแต่ว่าไม่ฟาวนะครับโดนสวนว่ะ ยังไงครับแรดฟอร์ดให้มาแต่ว่าเนต้าเข้าบอลนี่ไงเนต้าเอ้าเข้าวืดเวเดยยังได้อยู่นี่ไงเรามีสตัมเอ้าสตัมเข้าวืดโอ้โห คู่หูเซนเตอร์เข้าวืดสองตัวเลยมาคิเซโอครับจ่ายมาแต่ว่าเรามีสตัมนะสตัมเข้าหน่อยสตัมนี่ไงสวยงามครับสตัมให้มาตีซอนพลิกมาหนึ่งทีแล้วก็เติมหน่อยดิเติมหน่อยเฮ้ยมึงเติมกันหน่อยสวยลูกนี้พาเมอร์เปิดให้กับลุดกุลลิดโอ้โหแม่งหม่งไม่ได้นี่ไงซ้ำไปดิโอ้โห แม่งเซฟเซฟได้ไงนี่เราหาเลยครับ เนต้านะครับน่าจะตรงนู้นหรือเปล่าครับผมยาวๆเนต้าได้มงไหมได้มงมาแต่ว่าไม่เข้าทางใครเลย เนต้าครับ ให้มามาจุดให้ต่อครับที่โกลิตให้ต่อมาครับที่เปเล่เปเล่จัดเลนเชนหนึ่งทีสวยงามจัดเปเล่แทงช่องมาหลุดเฉยตีซอนตีซอนกดซ้ายกดซ้ายเต็มข้อล่อเต็มแข้งก็ชิวๆไปซาบายซาบาย เฮ้ย อะไร อะไรครับอะไรครับเนต้ารออยู่แล้วครับมาดิมาดิครับยังไงนี่จ่ายคืนมาแต่ว่าเรามีกุลิตแต่เขาไม่ถึงบอลครับเบนเซม่านี่ไงเสียสตาร์มไปดีรู้เรื่องเตะขึ้นหน้ามาครับซอนมงโชว์มาลูกนี้เปเล่แทงช่องต่อครับเอาสวยแบบนี้สวยนะครับแบบนี้ไปรอเลยน้องไปรอเลยไปรอเลยครับสลับเปเล่เปิดมาลูกนี้แต่ว่าโอ้โหเปิดอะไรวะโคมัน โซคเตสเบลครับ จะไปไหนครับเบลเปิดมาแต่ว่าเรามีเนต้านี่ไงมงคือประตูไปแล้วก็นอนยาวเลยเพื่อนไม่นอนวะกูตัวเราดึงเชิงครับเราดึงเวลาครับลูกนี้ เออแล้วก็เตะขึ้นหน้าไปครับเอ้าเสมอนี่ว่าคือผมผมนึกว่านำเว้ยเสมอนี่ว่าใช่แล้วคุณจะดึงเวลาทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองคือนึกว่านำครับปะโถเอ้ยเนต้ายังไงโอเคครับก็หมดเวลาไปนะเสมอเฉย มาต่อครับสลับตานี่นะโอ้โหโยเคเลสเจียวล่าเกเรเบลแล้วก็ซอนนะครับกองหน้าสี่ตัวเลยว่ะกุลิตให้มาครับเปเล่แทงช่องมาลูกนี้สวยงามจัดชาบอมพลิกหนึ่งทีแล้วก็จ่ายมาหลุดเฉยแล้วก็นิ่มๆนิ่มๆไปได้โอ้โหซอนทึงมินว่ะ อะโจ ชิวๆจีโนล่าว่ะ จ่ายมาลูกนี้จะไปไหนครับโยเคเลสต่อไข่แต่ว่านี่ไงโอ้โหเนต้าซ้อนดีมากเอ้าผมจ่ายไม่ดีว่ะเข้ามาหน่อยจิบหายแล้วโอ้โหโดนนะนี่โอ้โห ผมจ่ายผิดครับอันนี้ความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับ อะไร อะไรโยเคเลสนี่ไงอะไรล่ะเจอไปดิเนต้าเว้ยสวยงาม ไปครับเปเล่เปเล่เลนเชนหนึ่งทีแล้วก็หลบมาได้แล้วก็แทงช่องมาซ้อนหลุดนี่ไงโอ้โหเอ้า โอ้โห ใครบอกยาชินมันไม่เหนียวครับ มันเหนียวนะนี่ถ้าไปเล่น เราได้เปิดอยู่ คนดีคนเดิมเนต้าได้หม่งแน่แน่นอนน้องนี่ไงหม่งมาแต่ว่าไม่ตรงกรอบ โอ้ยเบล มาไงนี่มายังไงพยายามวานอนตามไม่ทันด้วยเบลยังไงครับนี่ไงโอ้โหเจอมาซิโร่ไปทีหน้าขมำเลยครับไปที่สวนวิโอ้โหผมใจติดว่ะมัวแต่พูดไงโดนแย่งไปเลย อะไรครับ อะไรครับอะไรครับจะต่อไข่แต่ว่าก็ติดเนต้าครับมาดิโอเว่นนะเอ้านั่นไงมัวแต่พูดอีกแล้วมัวแต่โม้ยังไงครับชิบหายกูโดนแน่นอนโอ้โห เกือบโดนแล้วนี่ เบลมาอีกแล้วครับจ่ายมาตรงนี้โยเคเลสโยเคเลสยังไงจ่ายมาแต่ว่าเรามีนี่ไงเนต้าเวลหูดักดีจัดดักโคตรดีครับเนต้าไปดิชาบอมนี่ไงสวยแทงช่องมาซอนหนึ่งมินต่อไข่สวยงามได้อยู่โอ้โหความเร็วมันหายไปไหนวะคือผมไม่ได้ train เวลไงซอนน่ะความเร็วมันเลยหายครับสตัมตามหน่อยสตัมสตัมว่าไงตามไม่ทันวะโดนเปิดไปเนี่ยยังไม่โดนอุ้ยเออนี่ไงมาดิก็มาดิครับก็มาดิเออเปิดอย่างนี้ก็ชิวๆครับเสมอนะตานี้ เมเน่นะครับตานี้เจอกับ เอ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับผม นี่โอ้โหทีมตึงแล้วนี่กองหน้าก็จะมีเปเล่กับครับนะครับ ก็ถือว่าตึงมือเนต้าอยู่ กาลินชาครับ จ่ายมาตรงนี้กุลิตกุลิตจ่ายมาเอาหลุดเฉยเลยสองตัวแล้วนะโอ้โหสตัมขึ้นได้แต่ว่านี่ไงเนต้ามาโมงเว้ยก็มาดีแต่ว่าจังหวะแรกนะครับเมื่อกี้นี้มันเข้าพวกทั้งคู่เลยนะทั้งสตัมแล้วก็เนต้าเลยอะไรวะยังได้อยู่ ไปครับ มาชุด มาชุดแทงช่องมาสวยงามจัดกุลิตมาแล้วกุลิตยังไงความเร็วมีไหมกุลิตอุ๊ยยังได้อยู่กุลิตกุลิตจ่ายออกข้ามมาก่อนแต่ว่าโอ้โห กูเลขแต้มคืนได้ไหมเนี่ย แลมพาร์ด พาบอลขึ้นมาครับลูกนี้แลมพาร์ดยังไงยังไงน้องแทงช่องมาให้ใครเนี่ยผมมีมาเซโลนะเว้ยโอ้โหมาเซโลยังเอ๋อเลยลูกนี้กาลิชาเปิดแน่กาลิชาเปิดมาแต่ว่าซาบอสว่าไงโอ้โหเกือบโดนมาอีกแล้วว่ะ มาไม่พักเลยว่ะซอนหนึ่งมินเจอกับซาบอต้าซอนเปิดแน่นอนซอนไม่เปิดเนต้าเข้าหน่อยเนต้าอย่ายืนจ้องเนต้าเข้า body โอ้โหเอ้ยมันยืนจ้องทำไมอ่ะเคลียร์ไปโอ้โหโดน นั่นไงล่ะ ไปยืนจ้องไง พาเมอร์ จ่ายไปดิสวยดิเปเล่ให้มาครับลูกนี้กุลิตกุลิตมึงโชว์ของได้ดิเฮ้ยโอ้โหเอ้ยพันเท่าไรแต้มกูได้อยู่เปเล่จ่ายมาสวยงามพาเมอร์โอ้โหเซฟได้ไงอ่ะมิลินยังได้อยู่ครับยังได้เปิดมุมนะลูกนี้ ยังได้เสียวไปเลยน้องชายเปิดมาลูกนี้แต่ว่าอยู่ที่กุลิตหม่งไม่ได้ครับมันไม่เปิดให้เนต้าวะเฮ้ย ยังได้อยู่ไหมเนี่ยไม่น่าได้แล้ววะเข้าบอลหน่อยเนต้าเนต้าดูครับสังเกตมันวิ่งไล่เลยนะมันไม่แล้วมันไม่ยอมลงเนี่ยดูดิลงไปก่อนเพื่อนมึงวิ่งลงไปก่อน ยังไงเนี่ยยังได้อยู่มาเซโลสวยให้มาลูกนี้ซอนซอนจ่ายดิสวยงามยังได้ไหมโอ้โหไม่ได้ว่ะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนต้ามันมันมาทำไมอ่ะดูดิเห็นปะเห็นไหมอ่ะ มันวิ่งขึ้นมาทำไมวะเนต้าเนี่ยมันไหวหรือเปล่าวะเฮ้ย ผมว่านะถ้า manager เราไปใช้คิงเนี่ยมันน่าจะ work มากกว่าหรือเปล่าครับ ว่ามันเข้าบอลแบบพลาดพลาดมากเลยอ่ะเนต้าโอ้โหโดนจนได้ครับโยนครับ แต่ละลูกแต่ละดอกเปิดมาตรงนี้เนต้ามงเนต้าเก็บได้ไหมเก็บได้อยู่เนต้าโถ่เอ้ยเก็บไม่ได้ว่ะเนต้าอะไรวะ ยังไงเนี่ย เข้ากลางมาแล้วแลมพาร์ด แลมพาร์ดแทงช่องมาแต่ว่าเรามีสตัมป์ดักครับสวยงามมากสตัมป์เนต้ายังไงจ่ายขึ้นหน้ามาครับแต่ว่าจานน่าจะเป่านะนั่นไงโอ้โหแพ้ไปครับผมบอกได้เลยนะครับว่า คิงเนี่ยมันดูน่าเล่นมากกว่านะถ้าคุณเล่น manager อ่ะโอเคครับหลังจากที่ได้ไปเล่นมานะสลับอเลสซานโดเนสตานะครับตัวนี้แค่แปดร้อยแต้มถ้าเทียบกับคิงนะผมคิดว่าใน manager เนี่ยเล่นคิงดีกว่าครับแต่ว่าใน Head to Head มันก็แทบจะไม่ได้ต่างอะไรกันเลยเออเนต้ามันดีกว่านิดหน่อยแค่นิดหน่อยเท่านั้นก็คือเรื่องของ speed ต้นคิงเนี่ยมันจะอืดๆซะหน่อยนะครับ speed ต้นเนี่ยแต่ว่าเนต้ามันไม่ค่อยอืดเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นข้อดีเนาะที่ดีกว่าคิงนะแต่ว่าเรื่องของเกมรับเนี่ยผมว่ามันก็พอๆกันเอาจริงการประกบตัวการ tackle เนี่ยการแบบสไลด์การรับรู้เวลาแบบจังหวะบล็อกลูกบอลอะไรเงี้ยมันก็คือๆกันเลยนะผมไม่ได้รู้สึกถึงความต่างมากสักเท่าไหร่ความแข็งแรงครับอันนี้ก็คือคือกันพูดตามตรงจะมีก็คือเรื่องของลูกโหม่งนี่แหละลูกโหม่งเนี่ยถ้าถามว่ามันต่างไหม โหม่งทำประตูนะผมคิดว่าเนต้าเหมือนจะทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าจังหวะโหม่งเคลียร์บอลเนี่ยพอๆกันเลยส่วนเรื่องของความคล่องแคล่วครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันคล่องแคล่วกว่าคิงนะสำหรับตัวนี้จังหวะพลิกตัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็พลิกตัวได้เร็วกว่าไหมมันก็เร็วกว่านิดนึงนะแต่ว่า speed ปลายเนี่ยเหมือนคิงมันจะดีกว่านะ speed ปลายเออเวลาเราโดนเลี้ยงหลบไปแล้วเนี่ยคิงมันจะวิ่งตามมาแซะบอลได้เว้ยแต่ว่าเนต้าเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะตามไม่ค่อยทันนะตัวหนึ่งเลยก็เพราะว่าเซนเตอร์ด้วยครับเซนเตอร์ที่มันยืนคู่เนี่ยตอนที่ผมเล่นตัวของคิงนะผมน่าจะคู่กับซาลิบาใช่ปะแล้วซาลิบาเนี่ยมันเป็นเซนเตอร์ที่มาชะลอเกมบุกได้ดีมากอันนี้ผมคู่กับสตาร์ไงแล้วพอไปเล่นใน Manager เนี่ยปรากฏว่ามันขึ้นทั้งคู่เลยครับสตาร์ก็ขึ้นไอเนต้าก็ขึ้นครับมันก็เลยมีจังหวะหลุดง่ายซะหน่อยก็แนะนำยืนคู่กับพวกซาลิบาหรือว่าจะเป็นฮุยเซนฟานไดหรือว่าจะเป็นบาโตนี่เนี่ยน่าจะ work นะครับสำหรับเนต้าตัวนี้คือเรื่องของ work rate ของเนต้าเนี่ยมันก็เป็นปานกลางสูงใช่ป่ะแต่ว่าในเมเนเนี่ยมันเป็นไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันชอบขึ้นบ่อยมากเลยอ่ะจะมีใน head to head นี่แหละที่มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ถ้าคุณเน้น head to head นะผมก็แนะนำนะครับตัวนี้เพราะมันแปดร้อยแต้มเนาะแล้วก็ โอ วี อาร์ เยอะแต่ว่าถ้าใครที่เปิดได้คิงแล้วเนี่ยผมว่าเล่นคิงไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แถมคิงเนี่ยใน Manager มันดีกว่าด้วยซึ่งโดยรวมเลยนะครับคือผมไม่ได้บอกว่าเกมรับมันไม่ดีนะเว้ยเกมรับมันดีมันเทพเลยแหละเกมรับมันดีมากไม่ว่าจะเรื่องของเนี่ยการประกบการ tackle การสไลด์การบล็อกลูกยิงการดักบอลหรือว่าจะเป็นความแข็งแรงการโหม่งเนี่ยมันดีมันครบเครื่องเลยแหละสำหรับกองหลังแต่ว่าถ้าเทียบกับคิงอ่ะที่มันแลกถูกกว่าแล้วก็มีคนเปิดแบบเปิดออกได้บ่อยกว่าในแพ็ค สามพัน เนี่ยผมว่าถ้าใครที่ได้คิงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอัพมาเนต้าก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นโอเคก็จะประมาณนี้แหละส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ล้านนะแพงเกินไปผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับแนะนำให้แลกแต้มมากกว่าแปดร้อยแต้มโอเคครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ